นะครับ ที่ร่วมเป็นเกียรติสำหรับงานยิ่งใหญ่ คืองานไหว้ครูสำหรับมื้อนี้ครับ เป็นสิ่งที่ผมอยากเห็นมาตั้งแต่โดนแล้วครับ วันนี้ผมก็ได้เห็นภาพนี้แล้ว ก็คือวงการหมอลำแทบทุกวงนะครับ แล้วก็หมอลำกลอนอีกนะครับ มาร่วมกันนะครับ เรามาทำความเคารพนบน้อมนะครับ บูชาครูในวันนี้เพื่อเป็นสิริมงคลกับวงการหมอลำเฮา นี่คือวาระใหญ่ของวงการหมอลำเรานะครับ กะปีหน้านะครับ ถ้าบ่มีเจ้าภาพ ผมสัญญาว่าเป็นเจ้าภาพอีก 1 ปีนะครับ ในการจัดงานครั้งนี้ เพราะว่าการจัดงานแต่ละครั้งเนาะ มื้อนี้ที่ขาดบ่ได้เลย ขอบคุณไปยังกำลังหลักนะครับ ผมอาจสิเป็นได้แค่นะครับ ผู้ที่เบิ่งภาพรวม แต่ว่าคนที่ทำงานจริงแล้วก็คนที่เหนื่อยกว่าผมอีก 3 เท่า นั่นก็คือนะครับ อาจารย์วรศักดิ์กับพี่ตุ๊กครับผม นี่อาจารย์วรศักดิ์นะครับ นี่แล้วก็พี่ตุ๊กนะครับ นี่พี่สาวน่ารักมากนะครับ ที่ซอยงานนะครับ เป็นโอ้แบบพิมพ์ในไลน์นี่ ส่วนที่ส่งงานกัน ส่วนที่เป็นงานได้นะครับ จัดงานกันบ่แม่นธรรมดานะครับ แล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังนำกันนะครับ น้องบอล น้องบอลลี่ แล้วก็น้องออกฟอร์ด แล้วก็หลายๆ คนนะครับ ที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ที่ซอยผลักดันงานชิ้นนี้ขึ้นมาได้ แล้วก็ผมหวังว่างานนี้ บารมีของพ่อครูแม่ครูหัวหน้าวงหมอลำทุกคณะนะครับ บ่ว่าสิเป็นศิลปินแห่งชาติ คงสิเป็นผลักดันยูส่งให้ภาพยนตร์คายอ้อเฮานะครับ สู่ฝั่งฝันนะครับ แต่ว่าสำคัญมากของภาพยนตร์นั่นก็คือความฮักความสามัคคีของหมอลำคณะ ทุกๆ คณะที่รวมใจกัน ปีหน้าแม่นสิบ่มีถ่ายหนัง ผมก็สิเฮ็ดคือเก่า และอยากเห็นภาพนี้ทุกๆ ปีเลยนะครับ เพราะว่าผมเคยบอกกับพี่ตุ๊กกับอาจารย์วรศักดิ์ตลอดว่า ผมอยากเห็นวงการหมอลำนะครับ ที่มีการไหว้ครูแบบนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่เฉพาะสาวน้อยเพชรบ้านแพง คือมันเป็นวาระใหญ่ของวงการหมอลำที่ต่างภูมิภาค หรือต่างอาชีพต่างสาขาสิได้เห็นว่า โอ้ ไม่แปลกใจเลยที่หมอลำฟีเวอร์ ก็เพราะเพิ่นกลมเกลียวกัน เพิ่นสามัคคีกัน เพิ่นเคารพต่อครูบาอาจารย์ เพิ่นก็เลยยิ่งใหญ่วงการหมอลำเฮานะครับ ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยนะครับ มื้อนี้ก็ขอบพระคุณไปยังนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ บ่ว่าสิเป็นที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ เอ่ยมาบ่ว่าสิพี่ยานะครับ นี่จากรัตนศิลป์นะครับ แล้วก็พ่อวีรพงษ์ วงศ์ศิลป์ ศิลปินผู้ไทย พ่อพระเอกคายอ้อคนนี้นี่ มื้อนี้แม่ก็มานะครับ แม่สุภาพ บ่ว่าสิเป็นคุณแม่อุษานะครับ นี่จากหนึ่งในสยามนะครับ แล้วก็พี่อุ๊ดจากหนูพานวิเศษศิลป์ครับ แล้วก็มื้อนี้พร้อมหน้าเฮียงตากันแทบทุกคณะเลย บ่ได้เอ่ยชื่อ แต่ว่าบางเว้นก็เอ่ยไปหมดแล้วนะครับเนาะ เอา ช่วงนี้ครับเป็นช่วงพิเศษ ถือว่าเป็นวาระที่นะครับตรงกับ 19 ปีของอีหล่าน้อยครับ 3 ปีที่มามอบความสุขให้แฟนๆ จากวันนั้นมาถึงวันนี้ครับ มาสมัครกับพ่อโจหลังฮ้าน ตั้งแต่อายุ 16 ปีครับ ดีใจนำความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างครับ อ่ะ กับวันเกิดเบิร์ธเดย์ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
ตุ๊กตาน้อยมาแล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. แม่เฟิร์นมาเซอร์ไพรส์เลยนะจ๊ะวันนี้ ว้าว อ้าว ใครมีเค้กมาเลยครับ ใครมีเค้กมาเลยจ้า ทุกคนเลยนะจ๊ะ ทุกคนเลยจ้ะ
ร่วมเค้กนะครับ
เดี๋ยว อันนั้นช่องหลัก
แม่น้อย
เดี๋ยวก่อนนะครับ เราเรียนเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ในค่ำคืนนี้นะครับ ร่วมอวยพรให้สำหรับอีหล่ากันแล้วกัน ผู้ใดอาวุโสก่อนหมู่อยู่ในนี่
เอาแม่อุสากับนายแม่ก่อนก็แล้ว ให้ย่า ให้ย่า
คุณแม่อุสา
มา
ครับ
ดีใจภูมิใจเนาะ มื้อนี้เป็นวันเกิดอีหล่าเนาะ อุ๋งอิ๋ง มื้อนี้แม่สิขออวยพรให้เด้อ เอา วันเกิดเจ้ามื้อนี้วันที่ 13 เนาะค่ะ วันเกิดเจ้ามาฮอดแล้ว ให้แคล้วคลาดผองภัยเด้อ เรียกว่าผีจังไรให้ห่างไกลอย่ามาใกล้ ทำแนวใดบ่พอได้ให้ไหลมา อย่าเขินขาดเด้อ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงมาปกห่อหุ้มคุ้มเจ้าจงเจริญ เงินทองของหาได้ น้ำใจมันหายากลูกเอ้ย จากใจจริงของคุณยายมาอวยพรให้มื้อนี้ ขอให้เจ้าจงเจริญเจริญเด้อ
สาธุ
ย่าอุสา สุภาพเอา
ครับผม คุณย่าสุภาพครับ เชิญครับ
มื้อนี้วันที่ 13 กรกฎาคม 2568 เป็นวันเกิดของอีหล่าหลานสาวคนสวยของคุณย่าเนาะ ให้อีหล่ามีความสุข Happy birthday to you ให้มีความสุขตลอดไป ร่ำๆ รวยๆ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมความนึกความปรารถนาเด้อลูกเด้อ อยู่เย็นเป็นสุข ร่ำร่ำรวยรวย สุขีสุขัง มีสตางค์ใช้บ่อึดบ่อยาก อย่าเจ็บอย่าจนเด้อลูกเด้อ สาธุ
โอ้ อวยพรทันสมัยมากนะครับ
ฟังพ่อวี่จะหน่อยอ่ะ
ครับผม พ่อเชิญครับ
ครับ วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดี วันที่ 13 หนูน้อยมหัศจรรย์ ซุปตาร์ของแผ่นดินอีสาน คุณปู่เนาะ คุณปู่เรียกคุณปู่ครับ ภูมิใจในตัวหนู แล้วก็ดีใจกับพ่อแม่หนู เพิ่นว่าเบิ่งงูให้เบิ่งหาง เบิ่งนางให้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ หนูทำดีมาตลอดตั้งแต่หนูย่างก้าวเข้ามาอยู่กับพ่อโจ ใจจริงจากปู่อยากให้หนูยึดจากมื้อนี้คืนหลัง ให้เป็นจังซี่ตลอดไป เป็นขวัญใจของแฟนคลับแฟนเพลง แฟนคลับของอีหล่า ตั้งแต่อีหล่าย่างก้าวเข้ามาอยู่สาวน้อย ก็เป็นแฟนคลับที่สุดยอด พ่อแม่ผู้ให้กำเนิด พ่อแม่ผู้สร้าง อันนี้เพิ่นว่าให้เบิ่งจุดนี้ และให้เคารพผู้มีพระคุณเด้อลูกเด้อ และกันตลอดไป จะเริญรุ่งเรือง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เดินทางไปไสจะพบอาหารจะพาอะไร พ้อแต่สิ่งดีๆ ก็ในชีวิต เจริญ เจริญ แล้ว จงรักภักดีต่อผู้มีพระคุณ พ่อโจ แม่สนุช แล้วก็พ่อแม่ตัวเองนะลูกนะ เจริญครับ
สาธุ เป่า ต้องเป่าทุกก้อนใช่ไหม เหลืออีกหนึ่งก้อน เหลือนี้ เหลือนี้ โอเค เป่าเสร็จ
สวยมากเลย
วาสนาคนนี่ต่างกันเนาะ
เออ แม่น
วาสนาคนนี่ต่างกันแฮง
มันก็บ่คือกันเด้อเนาะ
แม่น คนเฮาวาสนาดี วาสนาคนมันต่างกันอีหลี เอ้ย เพิ่นว่า แม่น เกิดรุ่นจะมีวาสนา วาสนาดี
มีตัวเดียวก็เงินล้าน
ลูกผู้ใด
เปิดไมค์บัดนี้ บ่หันปิดไมค์เด้ บ่
มันไฟช็อตแล้วติ
บางหันเนี่ยบ่ได้บอกกันก่อนให้
เออ
เสียงไมค์แล้วมันขึ้นก่อน มันเลยล็อก
ช็อต
เพราะว่ามันสิปึ๊บไมค์มันติดจวด
ไมค์มันอันนั้น
แม่น
ต้อง
ครับ ไมค์ถืกเสียงนี่บ่ได้
แม่น ไม่ มันอันนั้นบ่ มันเสียงตุ่ม มันบ่ปิดไมค์ก่อน บ่ มันบ่ได้ช็อต
ระบบสัญญาณมัน
แม่น ระบบสัญญาณมัน
คนที่สองกับสุสายัน เออ บ่าวหยังก็ มันขี่มอเตอร์ไซค์มานะ
อัน
ไม่ คนที่สองกับสุสายัน บ่าวหยังหาหนูนะ
เอก เอก บ่าวเอก
สวย 100 กว่าคนแล้วกัน 116 106 คน
ตอนนี้รอสัญญาณไมค์นิดหนึ่งนะครับ สัญญาณไมค์นิดหนึ่งนะ จากว่าพลุ เวลาจุดพลุเนี่ยมันจะสัญญาณมา
น้ำตาอีไหล ดีใจแทน
ภูมิใจ
แม่น ภูมิใจ
แม่ก็บอก
ไห้อยู่
แม่ก็มีแต่ไห้ เออ โทรศัพท์ข่อยตกน้ำพุมัน
ทางไหน
สวยมาก
อันนี้พ่อเนี่ย พ่อนะ
ซ่อนวาสนาคนแบบ ขนาดเกิดมาคือกันเนาะ วาสนาดีแฮง
คนมีบุญมาเกิดเป็น
คนมีบุญมาเกิด
เฮาก็มีบุญคือกันนะ โอ้ ถ้าเฮาบ่มีบุญ เฮาบ่มาเกิดได้เด้
Happy birthday to you. ดีใจนะครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นวันที่อีหล่าต้องเป็นผู้ใหญ่อีก 1 ปีนะครับ เข้า 19 ปีพอดีเนาะลูกเนาะ นะครับ พ่อก็อำนวยอวยพรให้อีหล่า
เสื้อสีม่วง
กะสร้างงาน บ่ว่าสิเป็นเดินสายพบปะแฟนๆ ก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นที่รักใคร่ของแฟนๆ ทั่วโลก ทั่วโลกแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้คือแฟนคลับทั่วโลกเนาะ ลางเทื่อเมื่อยปานใดก็อดเอา พ่อก็พาลูกสร้าง พ่อเป็นคนสร้าง ลูกเป็นคนสู้ อยู่ส่งไปนำกัน จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ ตั้งแต่ผมก็ยังบ่คิดว่าสิมาฮอดมื้อนี้ได้นะครับ ต้องขอบคุณพ่อสงกรานต์ แม่สุภาพนะครับ ผู้สร้างชีวิตผมมานะครับ แล้วก็ส่งต่อนะครับ ในการสร้างงานนะครับ จนอีหล่ามาฮอดซุมื้อนี้ก็ผลักดันสาวน้อยเพชรแพงให้ปังขึ้นมาอีกนะครับ ด้วยการโอบอุ้มของพระคุณแฟนๆ นะครับ ขอให้ลูกอยู่ดีมีแฮง ตั้งใจสร้างงาน พ่อเข้าใจว่าเหนื่อย เหนื่อย แต่ว่านี่คือวิถีของศิลปิน นี่คือวิถีของคนดังเนาะ คนที่เขาอยากเป็นเหมือนหนูนี่มีมากมายหลายคน หลายล้านคน อยากดัง อยากปังเหมือนหนู แต่ว่าหนูมาถึงทุกวันนี้ก็ขอให้รักษาคุณงามความดี นิสัยดีๆ แบบนี้ตลอดไป เป็นที่รักใคร่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ของเพื่อนๆ ร่วมงานแบบนี้ตลอดไป อยู่ดีมีแฮง Happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
สุขสันต์วันเกิดครับ
ของขวัญก็มีมากมายนะครับ จากผมและด้านหลังนะครับ ของขวัญพิเศษจากแม่
โอ้ สอนุชมอบครับ ให้ มอบ นี่
ว้าว ครับผม อย่างน้อนี่เนาะ รุ่น
อย่า
แกะเลย แกะเลย แกะ ว่าอย่างน้อ แกะ นี่เนาะ
แกะสดๆ ต่อหน้าสื่อมวลชนเลยนะครับ
ครับ
มา
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ คืออะไร
ทองคำแท่ง
ว้าว
เป็นทองคำแท่ง
เอ๊
โอ้โห ครับผม เป็นโจเขาเรียกอะไรครับโจเนี่ย
อันนี้เป็นเลสแขน กำไลแขน ให้อยู่ไปก็มีแต่ได้กำไล กำไลไป
โอ้ เนาะ เลสแขนให้เอาใส่แขนนะครับ
ครับ
เป็นเหมือนทองนาคหรือว่าเป็นสำริดประมาณนี้ใช่ไหม
โอ้ย หลวงพ่อกลับวัดทุน
อ่ะ
เชื่อกลับก็ถามหา
ครับผม มา
เว้าหยังก็บ่ได้เนาะ
วันนี้ขอบคุณแม่เฟิร์นด้วยนะครับ มา
วันนี้เซอร์ไพรส์ แม่เฟิร์นมีเซอร์ไพรส์พิเศษนะครับ กับลูกสาว
อ๋อ ครับผม
ตรงดิ่งมาจากกรุงเทพนะครับ แม่เฟิร์นนะครับ จากเจ้าของแบรนด์แพตตี้เกิร์ล
ครับผม
นะครับ พริตตี้เกิร์ลนะครับ
อันนี้เป็นถุงอะไรฮะ คุณเฟิร์นยัง
เจ้าก็อยากรู้ดีดีเนาะ ครับผม รุ่นคือหมู่นี่เพียงเลยนี่
ครับ คุณเฟิร์นจะเปิดเลยใช่ไหมคุณเฟิร์น ฮะ โอ้โห โอ้โห พือออกหน่อยครับ
อุ้ย อะไรพือ อะไรคือพือ
เอากลางๆ ออก
มันเหมือนพวกคากไหม มันเหมือนพวกคาก
พวกคากพวกคากตามนะครับ
ตามไหม
สวยงามมากเลยครับ
โจครับ เป็นสีม่วง เป็นสีเงินสีทองนะครับ เป็นสีธนาคารไทยพาณิชย์นะฮะ
เพิ่นให้เจ้าจักบาทพอเลย โฆษณาอยู่
ก็ไม่ได้โฆษณาให้ธนาคาร โฆษณาให้ชุดเราเนี่ย อ๋อ ชุดคุณเฟิร์นเนี่ย ครับผม คุณเฟิร์น
สวยมาก แม่เฟิร์นบอกว่าราคาเลยครึ่งแสนไป
ระหว่างชุดกับคุณเฟิร์นนี่สวยพอๆ กันเลยนะฮะ
แม่เฟิร์นนี่สวยเหมือนสีกากอฟไหมครับ
อย่าเพิ่งพูดดิ ยิ่งระมัดระวังอยู่
วันนี้ขอบคุณไปยังเฮียหน่อยด้วยนะครับ เสี่ยวนะครับ มาร่วมอวยพร
เฮียหน่อยครับ
ลูกสาว
ขอบพระคุณคุณหน่อย เสี่ยหน่อย หรือเฮียหน่อย ผู้บริหารเป็น MD นะครับ Manager Director นะฮะ เฮียหน่อยเชิญครับ
เอาอวยพรหลาน
เฮียหน่อยอวยพร
สวัสดีครับ ก็ 19 ปีแล้วลูกเนาะ จริงๆ เฮียเป็นผู้แทนประชาชนดีกว่า ตั้งแต่เข้ามาในวงการเนาะ หรือว่าผมเองก็ทำเรื่องการศึกษาเป็นตัวตั้งจริงๆ
ใช่
การศึกษาที่เกิดขึ้นไอ้ระบบใหม่ล่าสุดเนี่ย หนูรู้ไหมว่าแรงบันดาลใจมาจากหนู ที่หนูร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน แล้วก็เอาไปทำเป็นระบบการเรียนใหม่ อันเนี้ยเป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเด็กๆ ที่อยากจะเรียนแต่ว่าต้องทำงานด้วย
ครับ
ก็ดีใจครับที่ได้รู้จักอุ๋งอิ๋ง แล้วขอให้อุ๋งอิ๋งมีความสุข สุขภาพแข็งแรง แล้วก็เจริญรุ่งเรืองในสิ่งที่คิด แล้วอยากได้อะไรก็ขอให้สมปรารถนานะลูกนะ
โอ้โห
ครับ
ครับผม
เป็นที่รักของแฟนคลับแล้วทุกคนนะลูกนะ ครับ
เป็นคำพูดที่ซึ้งกินใจมากครับ เสี่ยหน่อยหรือคุณหน่อยนะฮะ
ขอบคุณผู้ใหญ่มานะชัยนะครับ หมอลำเพชรลำเพลิน อ้ายไส้นะครับ เข้ามานะครับ เอาขอบคุณทุกคน ซึ่งวันเกิดปีนี้เบิดระบอกของขวัญพ่อนุ่นแม่บี โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว อ่ะ พ่อโจกับบ่มีหยังหลาย เดี๋ยวหนังออกจังเอาเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่หยังหลายดอก พ่อให้จัก 100,000 เด้อ เดี๋ยวพ่อโจ เดี๋ยวอีพ่อโอนให้ 100,000
ครับผม
เดี๋ยวหนังออกเข้าปังๆ อีกจังว่ากันอีกเนาะ ครับ
ครับ มา
ก็ผมก็จะเดินทางลง กทม. เลยนะครับ พอวันที่ 15 นะครับ แล้วก็วันที่ 14 ไปมื้ออื่นนี่นะครับ ตื่นขึ้นก็ไปเมืองงานต่อ เตรียมงานวันรอบสื่อมวลชนของภาพยนตร์คายอ้อ ที่เดอะมอลล์บางกะปิวันที่ 15
ใช่ครับ
นะครับ ฝากแฟนๆ ด้วยครับเด้อ นอกเหนือก็เข้ามาขอบคุณ แล้วก็เสียงปรบมือนั่นก็คือบัตรนะครับ บัตรที่จะเข้าชมภาพยนตร์ ขอพลังจากทุกๆ คนก็แล้วกัน ผลักดันให้คายอ้อหนังวาระใหญ่ของคนอีสานบ้านเฮา
ครับ
ซอยผลักดันกันนะครับ ให้หนังคายอ้อโด่งดัง และหนังเรื่องนี้เป็นมรดกอีสานที่จะจารึกไว้บนผืนแผ่นดินอีกหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือคายอ้อ 17 กรกฎาคมนี้ครับ อ่ะ อีหล่ากล่าวคำบรรยายในใจจักหน่อยก่อนเนาะ ก่อนพ่อสิไปกรุงเทพฯ เอา
กะหนูก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อค่ะ ที่มาร่วมอวยพรให้หนูในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกคนเด้อค่ะ ที่มาร่วมอวยพรให้หนู ขอบคุณระยะเวลาที่ผ่านมาเกือบสิ 3 ปีเนาะค่ะเนาะ พ่อพ่อแม่ FC ก็ให้การต้อนรับและก็การสนับสนุนครอบครัวหล้าอย่างดี ขอบคุณแม่หน่อย พ่อเอก ผู้ที่อยู่เบื้องหลังซัพพอร์ตหล้าอยู่ตลอด ขอบคุณพ่อโจ แม่นุช และก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่มอบโอกาสดีๆ ให้หนูนะคะ เฮ็ดให้หนูมีทุกมื้อนี้ได้ หนูมีทุกมื้อนี้ได้ก็ย้อนพ่อพ่อแม่ FC ที่คอยสนับสนุนและก็ผลักดันหนูมาอยู่ตลอด บ่ว่าหนูสิพ้อดราม่าอีหยัง อีหยังสิเข้ามาทับถมหนูหนักส่ำใด พ่อพ่อแม่ FC ก็คอยเป็นกำลังใจ และก็คอยอยู่เคียงข้างหนูตลอด หนูก็บ่มีหยังหลายค่ะ นอกจากคำว่าขอบคุณจากใจเด็กน้อยคนนี้อีหลีเด้อค่ะ จากที่หนูบ่เคยมีอีหยังอะ ทุกมื้อนี้หนูมีอยู่มีกินได้ ก็ย้อนพ่อและก็แม่ที่มอบโอกาสดีๆ ให้หนู หนูสัญญาค่ะว่าหนูสิตั้งใจเฮ็ดงาน เมื่อยส่ำใดหนูก็สิอดเอา ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้เธอหน่อยครับ หมอนอิง ยื่นทิชชู่ให้หนูหน่อย โอเค มา เอาลูก อ่ะ โจ ยื่นทิชชู่ โอเค ซับน้ำตาแล้วก็พูดต่อลูก พูดต่อนะ
เอามันจบเลยแม่ลูก เว้าแล้วเลยนั่นไง
จบเลยสมบอก
เออ สิให้ว่าเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สติหลวงพ่อเด้อ
มันบ่เป็นพระเจ้าก็ได้ ลูกหลานเว้าต่อแล้ว สักสองสามคำก็ได้
หนูบ่อยากหัวไงเด้อ วันนี้หนูแต่งหน้ามางามมาสั่น
เอาอีกทางหน่อย แม่ทัพมาคราวนี้ แม่
<laughs>
ทัพมาแล้ว ดอกเหมย
แม่ทัพดอกเหมยมาแล้ว พร้อมพี่แสนสถาน
เดี๋ยว
น้องสาวนะครับนี่
ครับผม
โอ้ มาร่วมอวยพร
ดูดีๆ นะโจ มันใช่แม่ทัพจริงหรือเปล่านะ สังคมกำลังเบียดเบียนอยู่ สรุปแล้วเป็นแม่ทัพจริงๆ ไม่ใช่แบบที่เป็นข่าวใช่ไหมฮะ
Happy Birthday น้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋ามีมนต์จากพี่กิ่งนะคะ ขอบคุณทุกๆ แรงใจด้วยที่มีให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ขอให้น้องอุ๋งอิ๋งมีความสุขมากๆ ประสบผลสำเร็จในชีวิต ที่มีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปนะคะลูกนะ
โอเค
ครับฝากสนับสนุนแม่ทัพดอกเหมยนำไปแสดงหนังค่ายอ้อบ่เอาค่าตัวจักบาทตอนนั้นยังไม่ได้ดังเลยพ่อไปถือ
เขา
ค่ายอ้อเด้
ไม่เอาค่าตัวเลยใช่ไหม
ไม่ค่าตัวสักบาทเลยครับทั้งพี่แสงสถาน
หรือว่าเขาจะเอาตอนที่หนังเข้าโรงเสร็จหรือเปล่าต้องถามจริง
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้
เออนั่นเห็นไหมล่ะ
พ่อไปถือค่ายอ้อบาทเดียวเป่าหัวประธานห้างเป่าหัวให้บาทเดียวดังเลย นะครับสุดยอดดีใจกับน้องนิสัยดีน่ารักมาก
ทะลุเลย ใช่ฮะ
แล้วก็ผมมีสิ่งที่อยากเห็นอยู่ครับอีกสิ่งหนึ่ง ผมอยากให้แฟนๆสานฝัน ผมอีกเนี่ยก็คือผมอยากเห็นอีหลาอุ๋งอิงกับพ่อโจกับทีมภาพยนตร์ไปเดินพรมแดงอยู่เมืองคานครับ อยากเห็นสิ่งนี้ครับ
เมืองเดี๋ยวจอยลองอธิบายหน่อยเมืองคานนี่คืออะไรก่อนดีกว่า เมืองคานนี่ผมเห็นคุณพูดมานานแล้วนะครับ มันเป็นอะไรคานเมืองคานเนี่ย
เทศกาลหนังที่เขาจัดขึ้นหนังที่โด่งดัง้
เทศกาลหนังโอ ประเทศอะไรล่ะ
ฝรั่งเศส
โอ้ the French โอเค
เนี่ย
โอเคอันนี้พอเข้าใจหน่อย
เอา ทักทายประเทศฝรั่งเศสอังกฤษเนี่ยสัญญาน้อยกัน
อ๋อภาษาอังกฤษได้ใช่ไหมฮะ
ก็
The French countries Miss อุ๋งอิง and Bojo's พร้อมทีมงานโอเค
ขอกำลังใจจากแฟนๆช่วยสนับสนุน
May I beg the audience, may I beg the populations of สาวน้อยเพชรบ้านแพงเมืองคานยังไงเฮาก็ได้ไปอยู่แล้วล่ะพี่น้อง
ขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกๆคนนะครับคืนนี้ครับ
ครับผม ดีครับ
ส่งความสนุกสนานบนเวทีต่อนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ เอา
ขอบคุณพ่อครูแม่ครูนะครับขอบคุณหัวหน้าหมอลำทุกๆคณะนะครับขอบคุณท่านคณะอาจารย์นะครับและก็
ครับผม
ทีมงานนักศึกษา มหาวิทยาลัย ขอนแก่น
ถูกต้องครับ
ขอนแก่นหรือขอนแก่นก่อน
ขอนแก่นขอนแก่นกอไก่นะฮะ ถูกต้องเลยนะ
วันนี้เป็นมือพิเศษสุดนะครับ
พี่น้อง
วันเกิดลูกสาว
ครับผมพี่น้องพ่อแม่ FC ลูกหลานน้องลูกอย่าเพิ่งกลับนะครับ
ทำไมล่ะครับ
มีศิลปินเยอะมากเลย
มากมาย
ใช่
ที่รออยู่หลังเวที
ครับผม